แทรกเตอร์ยี่ห้อทะเลทอง รุ่นรหัสรุ่น TR สี่สิบ สี่ ดับเบิลยู ดี สี่สิบเก้า ซิงโครแมนนวลระบบสองเพลาขับด้วยยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผานจาน ผานหน้าลงดิไปผานหลังลงเออ พันห้าพันห้า ดู จะกินลงลึกกว่านี้ก็ได้นะครับลูกค้าซื้อเนี่ยของใหม่สดๆแกะกล่อง ไม่ค่อยเร่งนะครับตกใจหน่อยนึง มือสั่นตัวสั่น แต่ก็ได้โอเคแล้วนะฮะความลึกความคมสบายขับสบายเดินหน้าถอยหลังระบบเหมือนเกียร์รถยนต์ เป็นแมนนวลเกียร์ตรงนะฮะ ดูเลยครับ แต่เบาๆน้ำมันนี่ หลักร้อยอ่ะ ทั้งวันเพราะว่ารอบเครื่องแตะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะครับ ถ้าเร่งหน่อยก็ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เกียร์เข้าง่ายนะครับ เกียร์นี่ เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยเกียร์ อาร์ อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกันเลย เดี๋ยวดูลูกค้าสับนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เดินหน้าเลย ลูกค้ายังกลัวๆสั่นๆนะครับทั้งมือสั่นทั้งเท้าสั่นเกิดมาในชีวิตนี่แหละก็เพิ่งมีรถ แทรกเตอร์ คันแรกนะครับ ก็เลยนี่เป็นการเนี่ยนะเพิ่งเจิมนะฮะรถ ดูระบบปั๊มนะครับปั๊มดีเซลใหญ่ ผานลงเลยผานลงเลย อ่า พันห้าพันห้า ลูกค้าจะลืมนะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับก็เลยไม่ว่ากัน โอ้ดินสวยนะครับดูนะครับไม่เป็นคลองไม่เป็นคูเลยนะฮะ ถ้าเราจะเอาพวก หญ้าน้อยๆแน่ๆนี่ ออกนะครับเราต้องเอา เหล็กสีขาวเป็นจอบ ที่ขุดหญ้าไอ้กันไอ้โคลนติดใบนะครับเพราะว่าในนี้เป็น ดินดินดินทามผสมดินเหนียวนะครับไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเอาตัวขูดจอบขูดดินออกเลยมันจะได้ไม่อั้นจะได้ดินพุ่งไปกบดีนะครับเพราะว่าใบยี่สิบสี่นิ้วนี่ มันโค้งมัน มันโค้งมันมันมนมันกบดีอยู่แล้วในตัว ออกรถวันแรกนะครับ การโยกตัวเอี้ยวตัวก็คล่องแคล่วว่องไว เพราะว่าใช้เกียร์ตรง <coughs> บางทีลูกค้าก็ลืมเอาผานลงนะครับ ก็ต้องบอกกัน บางทีก็เร่งเร่งไม่ได้เร่งนะครับรถก็ไม่ได้รอบ นี่เริ่ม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 เบิ้ลละเออเริ่มเริ่มเก่งละ สี่เก้าซิงโครเมนวล สองเพลาขับนะครับ สี่พันเก้า เครื่องสี่เก้า ขับด้วยผานยี่สิบสี่นิ้วห้าจาน เห็นไหมครับฟังเสียงดูนะครับลองเอาหูฟัง ใส่เสียงดูนะครับผมอัดเป็นระบบเสียง Dolby Pro Logic นะครับ เสียงจะค่อนข้างนุ่มมาก ประหยัดน้ำมันแตะเบาๆนะฮะ จะไถด้วยสองไฮก็ได้นะฮะยี่สิบสี่นิ้วขับได้สบายเพราะผมลองแล้ว แต่ไม่มีใครจับกล้องให้ มันเป็นมือถือ โดนลูกค้าว่าโดนตรงนู้นโดนตรงนี้ก็กลับมาใหม่ ก็เลย ก็เลยไถสาธิต ระบบสองไฮ ไม่ได้ไถระบบสองไฮให้ดูนะฮะ ไถแป๊บเดียวนะฮะดูดิครับดิน สวยเลยเห็นไหมฮะ เราอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน มีทั้งหมดสี่สิบเก้าทั้งหมดห้ารุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สามตัวใหม่ล่าสุดของ สี่พันเก้า สองเพลา เกียร์ตรงนะฮะแล้วก็มีรุ่นเกียร์ torque ใช้อันไหนก็ได้นะครับ ซื้อไหนก็ได้ซื้อเลยเพราะว่าทนเหมือนกัน แต่ถ้าถ้าเป็น รุ่นสามสูบก็ไม่ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ขึ้นสองลงสอง ลูกสูบคู่ นิ่มกว่ารถไม่กระพือไม่สั่น ถ้าสามลูกสูบกินน้ำมันกว่าเพราะว่ารถไม่เสถียรเร่งมากๆรถสั่น ก็มีอยู่นะครับแต่ไม่แนะนำเอาสี่ลูกสูบไปเลยราคาเดียวกัน ราคาพอฟังนะครับแถมอุปกรณ์สามอย่าง ผานยี่สิบสี่นิ้วห้าจานผานเกียรหน้าโรตารี่ ไถไถดีนะครับนี่ในวันแรกนะครับนี่ ตั้งแต่เดินมาไถวินาทีแรกเลยนะฮะนาทีแรกเลย ลูกค้าก็ ขึ้นคันนงคันนาก็มือสั่นเท้าสั่นไป ตุ้มตุ้มตั้มตั้ม ตกใจไม่ค่อยเร่งบ้างลงลืมลงผานบ้าง ต้องบอกกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะ ลูกค้าใหม่ เพราะว่าผมไม่ได้ไปถ่ายพวกที่มืออาชีพแล้วซื้อไปนานแล้ว หกเจ็ดปีสิบปีสิบสามปีสิบสี่ปี ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเล่นกันมีแต่ไม่มีเวลา มาส่งแต่รถใหม่อยู่เรื่อยๆบางทีผมก็อัดบ้างบางทีเขาก็ไม่อัดบ้าง นะฮะ อัดคลิป แล้วแต่จะยุ่งกับสะดวกเท่านั้นเอง ยุ่งกับไม่ยุ่งเท่านั้นเอง ต่อดูอีกครั้งนึงแล้วกัน เจ็ดนาทีเลย เห็นไหมฮะอันนี้อันนี้อายุมากแล้วนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับเดี๋ยวจะหาว่ารถไม่แรงแล้วนะฮะแรงไม่แรงมันขับผ่านสีด้วยสองไฮได้นะฮะ เอาเอาแบบนี้แล้วกัน แต่ลูกค้าเนี่ยอายุมากที่ผมขายเนี่ย อายุเนี่ยหกสิบขึ้นนะครับไม่ใช่วัยรุ่นสามสิบยี่สิบกว่านะ บอกกันเข้าใจไว้ก่อน สไตล์ของผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่กระโชกโฮกฮากหรอกครับ เขาไปแบบนุ่มๆนะลองเอาหูฟังครอบดูนะครับ รถน่ะมันเร่งแรงได้นะครับ เร่งได้เบาได้แต่ผู้ใหญ่นะเขาสไตล์นุ่มๆแล้วเขาตกใจเขาเขาซื้อรถวันใหม่เนาะ นะเข้าใจเนาะ ซื้อเถอะครับ ยี่ห้อทะเลทอง